โอเคครับ วันนี้มาอยู่กันที่ EM District กับอุทยานเบญจสิริครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ตรงข้างๆ เอ็มสเฟียร์ครับ มุมนี้ก็จะสร้างโรงแรมแห่งใหม่อยู่นะ นี่ครับ ก็มาตอนกลางคืนก็จะมีการประดับประดาไฟสวยงามครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอุทยานเบญจสิริกับ ข้างๆเอ็มสเฟียร์ที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจอยู่บ้างครับ นี่ครับในตีผมพาวยาร์ดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันจะลึกเข้าไปในนั้นเลยครับ แล้วก็ข้างในตรงนี้ก็จะมีแสดงนิทรรศการนะ เป็นธีมมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าครับ ไม่เปิด อ๋อ นี่เขาเป็นโชว์รูมฮอนด้าเลยนะ โห มีน้ำพุด้วย นี่มีน้ำพุด้วย ก็เลยได้ว่า ก็ไม่คิดว่าจะมีแสดงน้ำพุเวลานี้นะ ถือว่าน่าสนใจครับ พาวยายครับ เป็นสวนสำหรับสุนัขครับ ปิดทุ่มครึ่งนะฮะ ขอบคุณมากครับ ก็อันนี้เป็นธีมสวนสำหรับน้องๆหมาหมาสุนัขนะครับ ก็ปิดทุ่มครึ่งนะยังดีที่เรามาทันครับผม จะเชื่อกับโชว์รูมฮอนด้าเอสเฟียตรงนี้เลยครับ นี่ครับก็ไฟก็จะเป็น หลากสีครับ แล้วก็มีน้ำพุให้ดูข้างๆนี่นะ อุทยานเบญจสิริจุดน้ำพุด้วยครับ ก็เรียกได้ว่ามองจากมุมนี้จะสามารถเห็นน้ำพุได้อย่างชัดเจนเลยนะ เป็นน้ำพุเริงระบำครับ ก็เล่นก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีหยุดเล่นไปรอบๆหรือเปล่านะฮะ อันนี้ครับคือสวนสุนัขครับ เรียกได้ว่ามีร้านขาย ของสำหรับสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็ประดับประดาเป็นไฟคริสต์มาสสวยงามมากครับ ซาวอลังการมากไม่รู้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ผมก็ไม่ได้เลี้ยงน้องหมานะ แต่ว่าดูแล้วก็ เรียกได้ว่าคนจะสร้างความบันเทิงให้กับ ชมรมคนรักสุนัขได้ไม่มากก็น้อยครับ ยังสามารถออกอีกทางหนึ่งบริเวณนี้ได้นะ โหบริเวณนี้มองขึ้นไปสวยมากครับ อ๋อ นี่เป็น ที่อาบน้ำสุนัขครับผม โหต้นไม้นี่ขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ประดับไฟโดยรอบนะ โอเคครับ ก็อันนี้ทางออกอีกทางครับ ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการครับ ขอบคุณมากครับ ไม่รู้น้ำพุเขาจุดเรื่อยๆ หรือว่าเรา มาตอนหมดรอบไปแล้วกันแน่นะ เดี๋ยวเราออกมาแล้วเราก็จะพบกับอุทยานเบญจสิริครับ เวลานี้คนออกกำลังกายคึกคักครับ อ๋อเขาน่าจะจุดยาวเลยนะ ถ้าเกิดเป็นพลุแบบเฉลิมพระเกียรติแล้วพวกนี้จะมีเป็นรอบๆครับ เริงระบำไปเลยนะ ข้างลิขสิทธิ์แล้วนะถ้ามีค่อยใช้ระบบ YouTube ลบเอานะ งดงามจริงๆครับ สุดแต่ซาวอลังการนี่นะ นี่ครับมองน้ำพุแล้วก็จะเห็นทิวตึกย่านของ EM District พร้อมพงษ์ครับ แล้วก็ ยาวไปก็จะเป็นสวนสุนัขที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับก็มีเครื่องออกกำลังกายโดยรอบนะ เออถ้าพูดถึง อุทยานเบญจสิริก็ต้องพูดถึงงานประติมากรรมครับ เราเคยพาไปดูอย่างละเอียดยิบกันแล้วสอง part นะ แต่ว่าครั้งนี้ผมอยากจะมาเก็บตกเลยนะ มี มีงานประติมากรรมหนึ่งที่ผมลืมไปไม่ได้ไปดูนะ ส่วนอันนี้ก็ ดูแล้วนะ ก็ เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม อุทยานเบญจสิริงานประติมากรรมนี่มีเป็นสิบครับ ใครสายศิลปะนี่น่าจะชอบนะ เดินยากนิดนึงครับย่านนี้ นี่ครับจากมุมนี้ก็จะดูได้เช่นกันนะ ผมมีเด็กวิ่งไล่จับด้วย โหอลังการนะ หมดรอบแล้วมั้งครับ โหยังมีอีกนะเนี่ย แต่อันนี้เหมือนจัดเต็มกว่าที่ผ่านมานะ ก็เล่นเป็นหลากสีเป็นสายรุ้งเลยครับ นี่ครับก็ตรงกลางนี่ครับคือจุดที่ผมไม่ได้มาดูในคราวที่แล้วนะ เพื่ออย่ามาเก็บตกเลยนะ เพราะเป็นแบบตาเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พันปีหลวงครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดตรงข้างหน้านี่ก็มีน้ำพุด้วยนะเหมือนรอบนี้เขาไม่ได้จุดมั้งฮะ อ๋อถ้าจะไปต้องไปด้านหน้านู่นเลยครับ ตรงนั้นก็เป็นสนามเด็กเล่นนะ แต่ซาวนี่บางทีก็นึกว่าเป็นเพลงพระราชนิพนธ์อยู่หลายรอบเหมือนกันนะ โอเคก็ ถือว่าวันนี้เป็นน่าจะเป็น part สามอาทิตย์รอบที่แล้วนะมามาเติมเต็มงานประติมากรรมของ อุทยานเบญจสิริให้สมบูรณ์ครับ อันนี้ก็คือเริ่ม part แรกสุดเลยนะเราก็มาดูงานประติมากรรมนี้อันแรกครับ นี่นะ ลามานาของชิดเอกประชาเนี่ยนะครับ บรรยากาศ เอ็มโคเทียกับ เอ็มควอเทียครับตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ก็เคยมีน้ำพุนะแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ เหมือนไปทำตรงนั้นแทนนะก็น่าเสียดายนะครับผม ถ้าเกิดจุดสองฝั่งนี่โคตรเทพเลยครับอันนี้ก็สกายวอล์กฮะ ที่เคยถ่ายให้ดูงานศิลปะไปแล้วก่อนหน้านี้นี่ครับก็มีร่องรอยการทำน้ำพุนะ โอเค อันนี้ครับงานประติมากรรม เป็นตาสัญลักษณ์ของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ ผู้พระราชทานชื่ออุทยานเบญจสิริแห่งนี้ครับ ก็จบ part ที่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะหรือว่าดูครบสมบูรณ์ครับแล้วก็ดูจุดที่น่าสนใจในตอนกลางคืนเพิ่มเติมด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะสวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะปิดตัดจบแล้วนะแต่ว่าพอพอเห็นข้อมูลตรงนี้แล้วก็อัปเดตนิดนึงครับก็คิดว่า มันไม่ถ่ายตรงนี้มันจะพลาดอะไรไปอะฮะนี่นี่นี่ เป็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และการซ่อมแซมผลงานประติมากรรมในอุทยานเบญจสิริครับก็หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครหรือหอศิลป์เนี่ยก็มาช่วย ช่วยการทำโครงการการดูแลประติมากรรมที่มีเป็นจำนวนมากครับอันเป็นงานศิลปะที่ทรงคุณค่าของประเทศนะ ก็จะ ปรับปรุงตั้งแต่กรกฎาคมหกเจ็ดถึงมกราคมหกเก้าครับก็เรียกได้ว่าเดือนหน้าก็จะครบกำหนดตามสัญญาแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างอะฮะ ก็เรียกได้ว่าตอนผมมาดูประติมากรรมแบบละเอียดยิบตอนนั้นก็ยังไม่มี บอกอะไรนะครับว่าจะมีการทำทำโครงการปรับปรุงประติมากรรมขึ้นนะฮะ เรียกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจนะ เพราะว่าประติมากรรมนี้ก็อยู่กับสวนแห่งนี้มา ตั้งแต่ก่อนผมเกิดนะเพราะว่าสวนนี้มีประมาณปีสามห้าได้มั้งครับทศวรรษสองห้าสามศูนย์ อ๋อ ผมแวะเอามาน้ำพุอย่างนี้เดี๋ยวจะได้ไปถ่ายคลิปช็อตน้ำพุเพิ่มครับ นี่ครับก็ประติมากรรมพวกนี้ครับที่เคยดูมาแล้วนะอาจจะมีการปรับปรุงให้มันดูทันสมัยมากขึ้นครับแล้วก็ มีสภาพที่สมบูรณ์มากมากขึ้นตามกาลเวลานะ อย่างไฟตรงนี้ครับก็อาจจะมีการปิดระบบให้มีการส่องแสงไฟ ประดับทั่วทุกงานประติมากรรมในอุทยานเบญจสิริกว่า สิบถึงยี่สิบ ชิ้นนะฮะก็เรียกได้ว่า ก็เรียกได้ว่าถ้าทำเสร็จครับก็อย่างน้อยก็หวังว่า แสงไฟสปอตไลท์งานประติมากรรมจะกลับมาเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าเขาก็มีติดตั้งเตรียมไว้ด้วยนะ จินตนาการเชื่อต่อวิพิธาราครับอันนี้ เพลงนี้นี่นี่กับเพลงโอเลตวิเซจัตจูเซวอไอเซเพลงพระราชนิพนธ์ครับ ทำนองอยู่ในใจนะเคยไปร้องประสานเสียงสมัยมัธยมครับ ตีเพลงพระราชนิพนธ์จริงๆด้วยค่ะ ว่าแล้ว นี่ครับก็มีงานประติมากรรมครับเรื่อยๆนะ ก็สำรวจคร่าวๆนะอาจจะมีการ พัฒนาให้ดีขึ้นในอนาคตนะ เป็นโครงการที่น่าจับตามองครับ เดี๋ยวคงต้องมาอัปเดตใหม่อย่างต่อเนื่องครับว่า ชีวิตใหม่ของประติมากรรมในอุทยานเบญจสิริจะเป็นยังไงครับ ก็มีเยอะมากเลยนะ อุ้ยแต่น้ำพุเหมือนจะเลิก เลิกทำไปแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับก็ถือว่ามาเก็บคร่าวๆนะว่าประติมากรรมของอุทยานเบญจสิริก็มีประมาณนี้ข้างในมีอีกเยอะครับแต่ผมคงไม่เข้าไปดูแล้วนะ ดึกละ และนี่ครับข้างบนของเอ็มสเฟียร์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะเป็นแบบ ความบันเทิงยามราตรีนะ โอเคครับจบจริงแล้วจบจริงแล้วรอบนี้